สวัสดีครับผม Bit RB นะครับผมวันนี้นะครับพบกับเรื่องราวของอาจารย์โทรุ นาริตะนะครับผม โดยคลิปนี้จะไม่ได้เล่าประวัติของอาจารย์ท่านเยอะ โดยคลิปนี้จะไม่ได้เล่าประวัติของอาจารย์ท่านเยอะเพราะประวัติ ของท่านค่อนข้างน้อยมาก โดยคลิปนี้จะไม่ได้เล่าประวัติของอาจารย์ท่านเยอะเพราะประวัติของท่านน้อยมาก โดยคลิปนี้จะเล่าโฟกัสเรื่องที่อาจารย์ท่านเกลียด Color Timer ของอุลตร้าแมนครับผมมีแค่นั้นเลยครับ อาจารย์โทรุ นาริตะเกิดวันที่ 3 กันยายน ปี 1929 หรือปีที่ 4 ของยุคโชวะทำไม อาจารย์โทรุ นาริตะเกิดวันที่20อาจารย์โทรุ นาริตะเกิดวันที่ 3 กันยายน ปี 1929 หรือปีที่ 4 ของยุค หรือปิดทำไม อาจารย์โทรุ นาริตะ อาจารย์โทรุ นาริตะเกิดวันที่ 3 กันยายน ปี 1929 เอาใหม่ อาจารย์โทรุ นาริตะเกิดวันที่ 3 กันยายน ปี 1929 หรือปีที่ 4 ของยุคโชวะ เกิดที่เมืองโกเบ จังหวัดเฮียวโงะประเทศญี่ปุ่นโดยอาจารย์ท่านศึกษาด้านงานศิลปะที่มหาวิทยาลัยศิลปะมุซาชิโนะ สถาบันที่ให้กำเนิดนักวาดมังงะชื่อดังมากมาย หลังจากนั้น พอจบมาปุ๊บอาจารย์ท่านก็ได้ไปทำงานด้าน Special Effect ในหนังเรื่อง Godzilla ภาคแรกในปี 1954 ทำให้จากนั้นอาจารย์ ท่านก็ได้ออกแบบตัวละครโทคุ ทำให้จากนั้นอาจารย์ท่านก็ได้ออกแบบตัวละครโทคุซัตสึออกมามากมายนับตั้งแต่นั้น จนมา ได้ทำงาน จนได้ทำงานร่วมกับโตเอะในช่วงปี 1960 ก่อนที่ปี 1965 ท่านจะได้มาร่วมงานกับสปุ ก่อนที่ปี 1965 ท่านจะได้มาร่วมงานกับซูบุระยะ Special Effect Production ก่อนที่ปี 1965 ท่านจะได้มาร่วมงานกับ ก่อนที่ปี 1965 ท่านจะได้ร่วม ก่อนที่ปี 1965 ท่านจะได้มาร่วมงานกับสุริยะ Special Effect Production หรือสุริยะ Production ในปัจจุบันนั่นเองครับผม นอกจากอาจารย์ท่านจะเป็นนักออกแบบแล้วท่านยังเป็นจิตรกรประติมากรและผู้อำนวยการฝ่ายผลิต นอกจาก อาจารย์ท่านจะเป็นถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Donate ที่ TipMe ด้วยนะครับผมรวมไปถึงสมัคร YouTube Membership ด้วยนะครับผมโอเคท่านก็ see you again next video ครับผมแล้วเจอกันครับในคลิปต่อไปแล้วเจอกันเย้เฮ้